สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นำพระปิดตาอุดกริ่งนะคะ ของหลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามง่ามมาให้ชมกันนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ลงปิดทองไว้ด้วยค่ะ องค์นี้เราก็พกมานานแล้วเหมือนกันนะคะ ตั้งแต่แบบเช่ามาเนาะ นี่ เมตตาค้าขายดีเลยค่ะ นี่ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะคะ อ่า เนื้อเก่าแห้งๆเลยค่ะ เรามาใส่กรอบเองด้วย อืม ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็น อ่า รูปเหมือนหลวงพ่อเต๋คงทองนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ยี่สิบสี่ตุลาหนึ่งเก้าค่ะ อ่า วัดสามง่ามนะคะ อาจจะแบบจางๆ มองไม่เห็นแล้ว เพราะด้วยความเก่าของพระเนาะ อ่า หลวงพ่อเต๋คงทอง แต่มวลสารเข้มขลังมากเราชอบ ชอบเลยแหละ อ่า ไม่งั้นนี่เดี๋ยวซูมให้ดูชัดๆนี่ เป็นไงคะ สวยเนาะ นี่ อย่างนี้เลยนะคะ ขลังมากๆค่ะ นี่
แต่อ๋อกระเทียมหมดแล้ว
เมตตามหานิยมค่ะ ค้าขายดีมากๆเลย อันนี้เราพกไว้ติดตัวเจรจาค้าขายดีสุดยอดเลยนะคะ อ่า ของหลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามง่ามค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ